โอ้ยลองยำพี่น้องเบิ่งเนี่ย
เต็ดดองดองดอง
วับเข้าปากวับพูนเพิ่นว่าขี้คมจังหน่อย ไป เฮาสิได้ ติดตามย่างนะเพิ่น โอ้ ที่นี่คือบ้านน้องปากแหบเนาะ พูนทีมงานมีแต่ลองแยง เอาจะได้สิมานอยู่บ่มื้อนี้
จัก ต้องแก้เบิดบ่จัก
ยังยังยัง เอาเข่งๆเด้อสายนั่นเด้อ สายนั่นดึงเข่งๆ
ไอ้เดี๋ยวมันรู้นะโทรศัพท์ข่อยได้
เออบ่หลุดดอกถ้าหลุดนี่ก็คือว่าแหละพี่น้องเอ้ย น้ำจะท่วมหัวผู้ เอา เตรียมเตรียม ไว้ไว้นี่ติมันออกหมดแล้วป่าโอ้กุ้งหลายลิ
ยังไม่ไม่ ยังยัง
ฮะ
ยังยังก่อนดีกว่า
หันหันไม้หันโอ้ ไม้พ่อไม้เพิ่นว่า
ทำต่อ
จักมาซักเฮ็ดอีสังเนาะเขาสิลองแยงนี่โอ้
มาสมมติจักบาทบ่
มาจักยามเขามาถ่ายทับบ่
จักบ่ดารามาหาถ่ายทำ
อืม ตั้งมาจักหยัง
การที่เพียงที่กล่องหันเออ
ซิว เอาพูนทีมงานเพิ่นพุ่นอยู่จุดหนึ่งอยู่ใกล้ๆพุ่นก็จุดหนึ่ง
เซ็ตเซ็ตโอ้โห
โอ้มันเต้นหลายขนาดเนาะ
โอ้โห เตะก้อนหิน
โอ้ขนาด โอ้ คือว่าเหยียบป้าเพิ่นว่าเตะก้อนหิน จะได้ทางนั้น เออได้เรื่องอยู่เนาะ
อาบน้ำน้องเด้อพี่น้องเด้ออาบน้ำน้องเด้อ
อาบน้อง
อาบน้ำน้องเด้อ
ห่อนอยู่บ่กาวะ ห่อนหลายเนาะ น้องอันนี้ก็เป็น
ฮะ โอ้มันจะขึ้นไว้แท้ยับไปพุ่นแล้วนะ
เออขึ้นนี่ก็ปานได้อย่าเก็บ
อ้าว
เพิ่นว่าหลายแหละขึ้นใกล้ๆนี่
ลายแต่บ่แก้บาดดึงให้มันอืดไปจัง ฮะ ไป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  เออเออเออ
อืม ใกล้ๆเพิ่นว่าเรือเฟื่อแหละเพิ่นว่าเบิ่งพุ่น สิวเฮาก็หลายกุ้ง ก็อยากอืดแน่ก็ดึงไปไว้ในตี โอ้ เนาะ
อู้ แหมมีดีกุ้งอู้อ่ะ
ตั้งบ่ได้เรื่องกันเลย โน่ก็จับแกเองสับ
ถ้าว่าอย่างมา
แกไว้ไว้ กุ้ง ซิว แก่บาทเดียวนี่สิได้กินเลยนี่
ไอ้กำพร้าปะ กำลังเอาแหลงมาจ้ะ
พูนทีมงานเพิ่นก็เอาแหไปจักแหจักหม่องพูน
แก้กำพร้าแม่นบ่
เออเล่าหั่นแหละเอาบ่ได้เรื่องดอกพวกคันตึกแหบ่พอสิได้ดอกเขามาซื่อๆตึกเป็นตาสิแตก
โอ้ยจะมารักกันเด้เด้
พี่ผู้ได้เรื่องโธ่นี่นี่พี่น้องป้านี่
นี่อยู่
โอ้หลายแหละ เห็นบ่มีแต่ป้ากับซิว เอา ขึ้นขึ้นขึ้นอ้วยขึ้น เออขึ้นกกใหม่ ผมผมโอ้เห็นบ่นี่ซิวกุ้งยังนี่นี่ เต็มเลยเด้นี่ โอ้ย จักซิวจักกุ้ง ปลาขนาด
โอ้ยมันบ่แม่นสิเป็นบ่แม่นสองกลุ่มหรือบ่เนี่ยนั่นไงกันนี่
เออสิหมอนะ
มันบ่ได้สองกลุ่มหรือมันคือมานักแท้ๆนี่ฮะ
บาทละคู่
ปล่อยเป็นตะมวนตะหาวแท้เนาะ
มาพี่เด้อแต่อยากเข้ากล้องเด้อ มาใกล้ๆพี่
อันดึงใส่พอจะได้ห้ามดึงใส่พอจะได้
มาเด้อมาเด้อมาเด้อพูน
เห็นแล้ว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 
โอ้เห็ดแล้วเอามาลุ้นพี่น้องป้าโถโอ้หลายอีหลีเด้อจานเด้อ
เฮ็ดรูดบ่หัน น่ะ ตั้งที่ที่กล่องหัน
โอ้พี่ลึก
กล่องคอยหันน่ะ
เออก็ดีๆแหละเบิ่งป้านี่
เดี๋ยวสิไปกวนตี้อยู่หมองตวงหันมันก็แตกอื้อเบิดเลยโอ้ยเนาะ
โอ้ย <laughs> อยากเบิ่งป้าให้พี่น้องเบิ่งป้า
พี่มันน่าตั้งนาพี่มันน่าตั้งนาพี่
โอ้ย
ไปกวนอยู่หมองตวงมันก็แตกให้มันไปโฮมกันอยู่
จักตั้งบ่สลาดเลย
โคตรฉลาด กวนไปได้ทั้งหนาว
<laughs> เอาเอา
ไอ้ยับไปพุ่นได้จ้ะยับไปพุ่นได้
ว่ามันสิได้หลายปานใดเฮามาลุ้นกัน เอา มาลุ้นอยู่ห่ม
ตั้งที่เที่ยงโทรศัพท์หัน
นี่ เฮาสิได้มาเก็บอยู่ห่มนี่ พูนกระคุบักใหญ่เพิ่นว่า
นี่มาเบิ่งนี่มาเบิ่งนี่
เอาเอาเอาคักๆไว้ไว้แน่ไว้แน่ โอ้ตายแล้วสิมาสาแท้เนาะไปแก่เองใช่บ่
โอ้ยไป
พูนพี่น้องเอ้ยป้าที่โธ
ขนาดที่เป็นแน่นี่
เออมีแต่แหน่ดอกบ่ทันเห็นปลา
นี่นี่มาเบิ่งนี่มาเบิ่งนี่
ใช่ ดึงขึ้นไว้ดึงขึ้น มาลุ้นมาลุ้น
ตั้งที่เที่ยงนี่ที่กล่องก่อนหัน
เที่ยงแล้ว
เออเดี๋ยวเบิ่ง เอาเบิ่งน้ำกันมาเบิ่งน้ำกัน
นี่นี่
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆไม่ที่ตื่นไม่ที่ตื่น
ยับออกลูกยับออกอย่าไปยับ
นี่ดิมันที่เพิ่ง
อู้เนาะ
โอ้
เออเนาะ
โอ้เห็นแล้วบ่โอ้ ใช่แล้ววะคือมีแต่แหน่
ใช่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  พูดพูดทุกคนพูดอู้
โอ้ป้าโตหัวสองสองเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเหนื่อยขนาดนี้ขนาด
พูนมีแต่สิวพอดีคำเลยไปเอาแจวไป
เอาฝาวนมันเอากระคูมากระคูมาใส่กระคู
โอ้พี่
พอลุงมันอยู่คน
ถอกออกถอกออกติ
เอาก็ได้นะ
ฮะนะไอ้เนี่ยกูว่าไปเลยยังจับกง
เอาพู โอ้กุ้งเขามีบ่กุ้งปลา
เอาก็ได้นะ
ที่โถปลาพอดีขับ ไปเอาแจวไป เอาแจวเอาปลาเขาสิได้พันกิน
เขาเขาว่า
เอามาเก็บเก็บเก็บฮะ
ฮะ
เขาว่าเราให้เกี่ยวเขาอยู่
ฮะ
เนาะเขาแกน
ถอก
สิไปยังก็ได้ก็ได้
ถอกถอก
อ่ะเก็บฮะ
บ่ไปดอกมันเลิก
ทนบ่เก็บ
บ่
ข้าวเดียวนะ
มันเลิก
บ้า
เก็บมันเบิด
มันเล่นลูก
ไปก่อนนี่เนาะ
อืม
มามาเก็บช่วยกันเนาะเก็บช่วยกันเนาะก่อน
ก็เดี๋ยวเอ้าเพิ่นว่า
เดี๋ยวมันเต็ม
โอ้ยเบิ่งติพี่น้องเอ้ยเต้นดึงดักดึงดักปลาเถอะสดๆเลยได้นี่
คนนี้ได้เก็บ
เอาจะกิน
เออสดๆโอ้ยลองยำพี่น้องเบิ่งเนี่ย
สดๆเดี๋ยวมึง เต็มดองดองดอง
วับเข้าปากวับพูนเพิ่นว่าขี้คมจังหน่อย
แต่จะเสียละ